สวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel ค่ะ
กบ
กบ ใช้กบ ยายตุ่นมาแต่ซ่อนค่ะ โอ๊ย กบ เอาไปแล้วคิว
ปีนไหมลูก
จับแม่ ไปใส่แล้วบาดนี้
โคตร
ยายตุ่นมาแต่ซ่อนเนาะค่ะ น้องอีคิวอยู่เฮือน ดึงขึ้นดีๆ ดูโซ่งหั่น เออ อันนี้แนวเพิ่นได้นะคะ
เอาเกลือมาแล้ว เกลือ
แมงตับเต่ากับเขียดทราย กับปลาน้อย เอากะละมังมาเทเร็วๆ บ่แม่น กะละมังน้อยอยู่ในเฮือน เออ
ไปกบ
ใช้ได้ย้อนอยู่เนาะ
ยากบ่
ยาก ว่ายาก ปากเปียกปากแซะเบิดมื้อเบิดเว็น
เออ เท
เทเบิ่งดู เทเบิ่งดู ยายได้หลายบ่
เท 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 เท
โอ้ โอ้ เห็นดิ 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 โอ้ย ให้แม่เทจังได๋ลูก
เอากะเก็บใส่ละเขียดฮะ
ไอ้ก็เรายิง ยิง แม่ลูก
ตก ตก
มันคือบ่ตายซะ
โอ้ย ตัวซ่อนขึ้นมาใหม่ มันก็บ่ให้มันตายเนาะ โอ้ย บ่ได้กินแท้
ต้องเทใส่กระคุเนาะจังซี่
อ้าย นั่งเป๋
เขาเอิ้นเขียดทรายเนาะค่ะอันนี้ เขียดน้อย
ไม่คิดเต่ามาใส่นี่ มันจะบินไป เออ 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 โอ้ย เจ็บขา
กับแมงกี้เต่าแม่นเนาะอีคิว
ใส่ ฮุก ฮุก
ก็กินยามกลางเว็นนี่อ่อน เออ 6 โมงแล้วลูก
บ่ายแล้ว
เต่า เต่า
สุค่อยกินก๋วยเตี๋ยวเช้าบางอย่างนี่
บ่ กินแล้วบ่
กินแล้วเนาะอีคิว
บ่ได้เบิ่งตู้เย็นให้แม่บ่
กินก๋วยเตี๋ยวเนาะคิวเนาะ
แม่ถอดตู้เย็นไว้
โอ้ย
โอ้ย กิน
กบ เด้ย กบ
เขียด ที่กบนั่นเลยเดี๋ยวนี้ แมงตับเต่า
ดีได้อดแล้ว
ถือบาทละหลายตัวอยู่แมงจับเต่านี่
10 บาทก็บ่ได้ตัวนึง
ไอ้คิวปิ้ง ไอ้ปิ้ง
ยันบ่ได้กิน
โอ้
ย่ำจนว่า
กบกบ
สวนไปคือเขามันสวนบ่ไปเจ้าของบ่มีแฮงคือเขา สวนตวดตวดไปโลด โอ้ยไปแม่คิว
เออได้อี สุด ไม่ได้
กระดูกก็ยังเสร็จอยู่ อยากได้ป่าน้อยมาใส่ก็บ่ได้ อดใส่ถุงไว้ซั่น
มันบ่มีแมงเหนี่ยวเนาะ
มันต้องห่างๆ เดินจังเห็นตัวนี้
อ้าว โอ้ย กุ้งกุ้ง
บ่ต้องเก็บใส่กุ้งค่ะ
ได้แล้ว
น้ำแมงกีเต่า
เอากะละมังน้อยมาบัดนี้ เดี๋ยวสิ
ไม่ออก นี่ออก
เอาตัวน้อยบัดนี้
น้อย
นี่ปลาน้อยเนาะค่ะบัดนี้
พอดีได้ออด จะได้ลอกหนังเขียดจะน้าอีก
เอากะละมัง บ่แม่นกะตา บอกให้ไปเอากะละมังเอากะตามาเนาะค่ะ เออกะละมัง
กะละมังสีเขียวนะลูก
เขียดจะนาน้อย
จานว่ามัน น่าไปขายเห็นน้อยๆนึงได้
เออ ให้หน่อยนึง นี่จะบ่40พุ่นเนาะเนี่ย มาแต่หากินตามธรรมชาติค่ะ พอได้อยากได้กินเนาะ
มันเอาเบิดได้เหนียว มันตัวน้อยๆ มันก็เอา
เออ อันนี้น่ะมันแซ่บ น้อยๆ หักกะแซ่บ
แม่บ่เอา
อันนี้
แม่ว่ามันแหย
นี่ เอามาคั่วแซ่บแท้นี่แมงอันนี้
ยาย เต้ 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 เต้
ใส่แป๊บกะละมังได้ย้อนอยู่เนาะ แม่นเหรอ
เจ๊ เจ๊กบ ได้แล้ว
เลือกปลานี่
เอาแต่ปลาออก
ปลา
เฮ็ดเป็นอยู่บ่
มันจะได้ใส่มัน
หือ
มันจะลอกหนังมัน ไปใส่ตู้ไว้ถ้าออดมันแดง
กบ
แนวกินแลง หัวดี แซ่บอยู่บ่ก๋วยเตี๋ยวกินบางอย่างนี่ ยกโป้เลยแม่นเหรอ
ชวนไปเอาเท้าบ่ได้ไปดอก
บ่แซ่บดอกเท่าก็ดิ กินดูแหละแม่นเอาอีคิว
เออ
แยกซอยยายหน่อยแหม แยกปลาแยกอันนั้นออกหน่อยแหม เฮ็ดเป็นอยู่บ่
ใช่ กบ
เอาไว้นี้กบหั่น
เออ กุ้ง กุ้งน่ะกิน
คือโตใหญ่แท้กุ้ง
อยู่พี่ กุ้งพี่
หืม เขียดจ้ะนา
อึบ
อิหยังอึบหยัง
กุ้ง
เอามาพี่กบหันยายจะลอกหนังมัน
เออ เออ นั่ง ยิง
ค่ะ คลิปนี้น้องหญิงขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายหรือยัง